นี่เป็นเก็บภาพวิดีโอนะครับ บรรยากาศ การบิณฑบาตยามเช้านะครับ ของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ตอนนี้พระภิกษุประมาณ 116 รูปสามเณร 4 รูป จะบวชวันจันทร์วันที่ 9 อีก 11 รูปนะครับ ก็เป็นแถวยาวเหยียดบิณฑบาตในตลาดด่านชายแดนช่องเม็กนะครับ เนี่ยนาค ก็ชมภาพโดยรวมของตลาดนะครับ ยามเช้า ประมาณกี่โมงนะ 6:28 น.นี่พ่อค้าแม่ขายก็จะนำอาหาร ออกมาจำหน่าย ผักปลา เยอะแยะมากมายนะครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าที่ตลาด ช่องเม็กนะครับ อาหารน่ากินอยู่นะครับ น่ากินเพราะว่าเราหิวนะครับตอนนี้ นี่ผลไม้มีหมด อากาศตอนเช้า ผู้มีใจบุญใจกุศลก็รอ ตักบาตรนะครับ ใส่บาตรนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขาประจำนะครับ นี่ก็ขาประจำ สามแยก นี่ มีทั้งอาหารสดอาหารแห้งอาหารคาวอาหารหวานนะครับ บรรยากาศตลาด ไม่ถึงกับใหญ่มากครับ เป็นตลาดเล็กๆ ไม่ใหญ่มากนะครับ นี่ก็พี่ชูศรีก็มาด้วยนะครับ ชูศรี ก่อนบ่ายเริ่มเครียดแล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าชูศรีไม่ไปนะครับ แต่ถ้าชูศรีไปก่อนบ่ายก็จะคลายเครียด
ครับ
นี่น็อตก็จะออกมาเป็นบางวัน
รอบบ่ายนี่เริ่มเครียดใช่ไหมครับจะกลับไปรับงาน
ต้องไป ไม่ให้หน้าหาย แต่
ใช่ ต้องให้
ปัจจัยเฉยๆ
มีติดหน้าจอไว้ตลอด
สะสมบัญชีไว้ก่อนสัก10,000ค่าตั๋วเครื่องบิน
นี่ก็เป็นร้านเสื้อผ้านะครับ
เดี๋ยววันที่12
ร้านเสื้อผ้านี้สังกะรีเจมก็กำลังไปเลือกเสื้อตัวใหญ่ๆสำหรับเขานะครับ
เพราะว่าวันที่13ที่
ใส่เห็ดเวียก
อำเภอ
เห็นไหมครับ แถวยาวเลย
การผล ตะการพืชผล วันเด็กไง หลวงตาก็ไป ไปแจกปัจจัยให้เด็กๆแล้วก็วันที่
ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับ เช้าวันที่ 7นะครับวันอาทิตย์ที่ 7
4 ช่องเม็ก แล้วก็วันที่ 20ที่ อะไรนะ20
20ที่ คำชะอี
คำซีอี20คำซีอี
19 20ที่คำชะอีแอดมินยังไม่รู้เรื่องเลย
25 20คำซีอีแล้วก็วันที่25 26 27หลวงตารับกิจนิมนต์ไปที่อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่
เครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรต่างๆก็มีนะครับ
อยู่ที่
ก็เป็นภาพบรรยากาศตลาด
รีเจนต์
โดยรวมของช่องเม็กนะครับที่สถานที่ที่บิณฑบาต ทุกๆเช้านะครับ
ที่ลมรีเจนต์
ก็เลยบันทึกวิดีโอไว้นะครับผม
สำนัก